สวัสดีครับ ผมป๋องรถขุดทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ครับ วันนี้เราอยู่ที่ อำเภอสิงขรภูมิครับ วันนี้เราจะมาดูความไวของเจ้า SK หนึ่งร้อยสี่สิบ LC ครับคันนี้ ก็ตอนนี้ น้อง LC ของเราครับกำลัง เกลี่ยดินครับเกลี่ยดิน เพื่อที่จะได้วางแบบครับเพราะว่า หน้าดินตรงนี้มีเศษหญ้าเยอะครับมีวัชพืชมีหญ้าเยอะ ต้องเกลี่ยให้มันเรียบก่อนครับก่อนที่เราจะวางแบบ เป็นวิธี การอีกวิธีหนึ่งครับที่จะ ให้แบบของเราออกมา สวยงาม เราจะมาดูความไวของเขาครับกับเจ้า SK หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ LC ตัวนี้ ความไวถือว่าเอาเรื่องครับ โอ้ฝุ่นเยอะครับฝุ่นเยอะ พอดีตรงตรงที่ น้องเขาทำอยู่ครับจะเป็นที่เขา เผาถ่านด้วยครับเป็นเผาเศษวัชพืช ฝุ่นค่อนข้างจะเยอะหน่อย โอ้ ฝุ่นมาทางนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมหลบก่อน หมุนตัวโชว์ครับหมุนตัวโชว์ โอ้เร็วจัดครับ ความเร็วเอาเรื่องครับสำหรับเจ้า ร้อยสี่สิบ อืม รู้สึกว่าไฟท้ายเขาจะติดข้างเดียวครับ อีกข้างหนึ่งหลอดน่าจะขาด เออ แม่ ความไวเหมือนเราใช้จอบขุดเลยครับเหมือนใช้จอบขุดกับมือครับสั่งได้ดังใจครับ อ่าคนขับ ขับได้สะใจครับความไว เกือบน่าจะยืนหนึ่งครับ ของเขา ยืด โอ้ฝุ่นเยอะครับฝุ่น โอ้ ฝุ่นมาแล้ว ฝุ่นลอยมาแต่ไกล โอ้ ลงแบบนิ่มๆ อ่ะไฟติดข้างเดียวครับไฟติดข้างเดียว โอ้ บันท้ายสวยๆครับ แต่ว่าไฟเขาจะติดข้างเดียว อ่ะเดี๋ยวให้ดูบันท้ายครับ บันท้ายของเจ้าร้อยสี่สิบ อ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อย เคลียร์หน้าดิน เหลือเรา ตีแบบครับ อ่ะ นี่ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ อ่า ลาด้วยบันท้ายสวยๆครับ กับ เจ้า SK หนึ่งร้อยสี่สิบ LC ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องป๋องรถขุดครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ